ม้า อรนภาหลุดอีกรายการ ไก่ วรายุฑร่อนจดหมายชี้แจง หลุดเพิ่มอีกหนึ่งรายการแล้วครับสำหรับพิธีกรฝีปากเก่งม้า อรนภาครับซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งโดนปลดฟ้าผ่าออกจากรายการเป็นพิธีกร2รายการดัง ล่าสุดวันนี้ครับผู้จัดคนดังแห่งช่อง3อย่างไก่ วรายุฑ ได้โพสต์รูปจดหมายแถลงการลงในอินสตาแกรมส่วนตัวที่ระบุว่าม้า อรนภาไม่ได้ทำหน้าที่กรรมการในรายการอลหม่านจานใหม่ทางช่อง3แล้ว เนื่องจากตัวของพิธีกรคนดังเองไม่สบายใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเนื้อหาในใจความจดหมายมีดังนี้ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากที่คุณม้า อรนภาได้คอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ขณะนี้คุณม้า อรนภามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจ จึงขอหยุดการทำหน้าที่กรรมการในรายการอลหม่านจานใหม่ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2563 นี้ วงเล็บซึ่งก่อนวันที่ 18 ตุลาคม ได้มีการบันทึกเทปไว้แล้วจึงเรียนมาให้เพื่อทราบ ทั้งนี้ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ ขอเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณม้า อรนภา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ พร้อมกันนี้ครับผู้จัดคนเก่งยังได้เขียนแคปชั่นกำกับว่า ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับรายการอลหม่านจานใหม่ ขอขอบคุณจากไก่ วรายุฑ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ